ผักกาดหอมของหนูอะไร
ผักกาดหอมเหรอคะ กรีนโอ๊ต
ผักกาดหอมนะ
อ๋อ
ผักกาดหอม
กรีนคอคอเหล้า
ใบหยักน้อยๆใบหยักน้อยๆเป็นก้อนเมฆ
โอ๊ต กรีนโอ๊ต อ๋อ
ฮะ
เออสโนวา
เอ้ยใบหยักน้อยๆใบหยักน้อยๆดิไอผักหอมอ่ะใบหยักเยอะใช่ไหมแล้วใบหยักน้อยอ่ะ
ใช่ค่ะ กรีนโอ๊ต
กินโอ๊กคอควายโอ๊ก
โอ๊ก
โอ้อะไร
กรีน
iceberg
ฟินเลยไอเบิร์ก ใช่ปะคะ
ฟินเล iceberg กินเลแล้วทำไมอ่ะ
ฟิน
กินเลแล้วฟินก็เลยเป็น
ฟิน ไอเบิร์ด
ฟินเล
ฟินเลไอเบิร์ด
กินเดี๋ยวดังนั้นพรุ่งนี้พี่จะสอบนะกินเลแล้วฟินก็จะเป็น
ไอเบิร์ด
ฟินเล
ฟินเล
เอาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะสอบว่ากินเลแล้วทำไม
ฟิน
ฟินกินเลแล้วฟินนะก็เลยเป็น ฟินเลโนไว้ขี่ลา
ไอ สโนสโนว่าอะไร
สโนไวท์ขี่ลา
สโนไวสโนสโนว่า
สโนไวท์ขี่ลาก็จะเป็นซาลา
สโนอ๋อซาลา
โนวา ใช่ไหมของเรามีสีอะไรซาลาโนวาเรามีสีอะไร
สีแดง
สีแดงก็จะเป็น
กรีน
green มันสีอะไร
เลด
เออ
เลดโอ๊ต
ไม่ใช่ สโนไวท์ขี่ลาสีแดงเอ้า สโนไวท์ขี่ลาสีแดงเป็น สีแดงเป็นอะไร
เลด
เออ red อะไร red
สโนว่า
ใจเย็นๆค่อยๆคิดสโนไวท์ขี่ลา สีแดงเอ้ย red พี่รู้แล้ว red สโลนา red สลาโนวาเนี่ยก็คือสโนไวท์ขี่ลา อะไรรู้จักลาไหมลาที่เหมือนม้า เออดังนั้นน่ะแทนที่เราจะจำคำว่าซาลาโนวาใช่ไหมก็สโนไวท์ขี่ลาก็เลยเป็น ซาลาโนวาโอเคปะมีลาด้วยไง
เลส เลสลานาวา
ใช่สโนไวท์ขี่ลาสีแดงก็เป็น
เลสโนวา
แล้วลาไปไหน
สโน
ขี่ลาขี่ลา
ลาวิ่งหนีไปแล้ว
เอา <laughs> ขี่ลาอย่าลืมดิ red อะไรสโนไวท์ขี่ลาสีแดง
เลส
Red
เลสโนวา
แล้วลาไปไหน
สโนโลวา
สลาไงสโนไวท์ใช่ไหมสโนไวท์ก็เป็น ซาแล้วก็มีลาใช่ไหมก็เลยเป็นซาลาโน
ค่ะ โนวา
วา ก็เลยเป็น red ซาลาโนวาเออซาลาโนวาเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้พี่สอบนะต้องตอบให้ได้คือถ้าสอบไม่ได้กูจะว่ามึงแล้วเข้าใจปะสโนไวท์ขี่ลาถ้ามึงตอบไม่ได้กูจะว่ามึง
เลสซาลาโนลา
อะไรเป็นอะไร red
เลสซาลา โนวา
เออเก่งมากเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้นะ